ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะอยู่กันที่น้ำพุร้อนสันกำแพงเลยนะคะตอนนี้ก็จะอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะคะตรงนี้มันจะมีกิจกรรมให้ทำนะคะก็คือว่าให้ต้มไข่นะคะ การต้มไข่นั้นมันจะมีอุณหภูมินี่เลยค่ะมันจะมีป้ายบอกนะคะว่าเราจะต้มประมาณเท่าไหร่ นี่เลยค่ะ ก็จะมีนะคะไข่ลวก3นาทีไข่ยางมะตูม5-6นาทีไข่สุก10-15นาทีนะคะ นี่เลยค่ะอุณหภูมิความร้อนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ100องศาเซลเซียสเดี๋ยวยังไงเราไปซื้อ ไข่กันด้านโน้นนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต้มกันนะคะว่าจะเป็นยังไง โอเคค่ะอันนี้เราก็ได้ไข่มาแล้วนะคะอันนี้20 บาทนะคะแล้วก็ มันจะมีนี่เขาค่ะจะมีช้อนแล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะ ก็สามารถพร้อมทานได้เลยนะคะแต่ถ้าเราอยากให้ไข่สุกก็รอประมาณสัก10-15นาทีโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยนะคะ
แม่เอาช้อนให้หนู
โอเคลูกมีไม้อันนี้นะคะให้เราไว้ใส่ตัวตะกร้าไข่นะคะแล้วเราก็เอาไปแช่เราก็เอาไข่นี้นะคะ นี่ไงใกล้ๆกันดิจะได้นี่จะได้จำง่ายๆโอเคค่ะ
3 นาที
อันนี้เราอยากได้ไข่แบบ อยากได้ไข่สุกเลยอ่ะ อยากได้ไข่สุกก็ ประมาณ 10-15 นาที
เอา5 นาทีพอ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 13:01 นะคะเดี๋ยวประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็จะมาดูความสำเร็จของไข่
อันนี้เอา5 นาที อันนี้เอา5 นาทีอันนั้น 10โอเค
อันนี้อาหารโอเคค่ะ
นี่นะครับ เอาไข่เค็ม กับไข่นกกระทามาเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไข่เค็ม ไปแช่ไว้3 นาที ในบ่อน้ำพุร้อนไข่นกกระทา10 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกัน
โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นไข่10 นาทีนะคะถึง15 นาทีจะเป็นไข่สุก นี่แต่นี่อันที่เราเพิ่งวางไปใหม่ จะเป็นไข่นกกระทากับไข่เค็มแต่ไข่เค็มเขาบอกว่าประมาณสัก3 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะหน้าตาจะมาเป็นยังไงไปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ไข่กันมาแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นไข่ นกกระทาค่ะตัวนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ8 นาทีนะคะอันนี้จะเป็นไข่เค็มไข่เค็มก็จะใช้เวลาประมาณ3 นาทีนะคะตัวนี้จะเป็นไข่ลวกนะคะไข่ลวกก็จะใช้เวลาประมาณ5 นาทีค่ะอันนี้จะเป็นไข่ต้มสุกจะใช้เวลา10-15 นาทีเดี๋ยวเรามา กินกันเลยนะคะ เอาไข่ต้มก่อน
ไข่ต้มก่อนนี่เพิ่งขึ้นเลยร้อน
แกะยังไงอะ แกะอย่างนี้เลยเหรอ
ร้อนมากป๊าป๊าให้มันเย็นก่อนเหรอ
ใช่ลูก
ป๊าป๊ามาจะ
ไข่ต้มเหรอเนี่ยไข่ต้มกับไข่ลวก
ต้ม
โหนี่ขนาด10 นาทีนะ
มันต้อง15วะถ้ามาต้มกว่านี้
แล้วก็12แล้วอะ
10นี่ก็12อาจจะต้อง15นะแต่นี่ก็โอเคแล้วนี่ก็ถือว่าสุกแล้ว
ไม่กิน แม่จะไม่กินอ่ะ
ไม่กินไม่กินแม่กินเอง
แม่จ๋าอร่อยเหรอ
อร่อยที่สุดเนี่ยค่ะ ก็จะใส่ อ๋อข้างในมันสุกแล้วค่ะไข่ต้ม
ไม่อร่อย
อ๋อนี่ข้างในสุกละ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อันนี้ลองกินไข่ลวก
อันนั้นไข่ลวกแกะแอนแกะไข่ลวกมานี่วางไว้ก่อน แม่กินเลย
ไข่ลวกไข่ลวก
6 นาที
โอ้โหไข่ลวก
5-6 นาทีมันก็จะประมาณนี้
โอ้เนี่ยค่ะต้องใช้ช้อนนะคะ
มันยากนะ
มันยาก
มาเลยดึงออกมาเลย
น่ามีถ้วยอ่ะไม่ได้เดี๋ยวกลัวมันนี่ นี่ค่ะไข่ลวก
กินกับซอสนี่เทซอสใส่
ไข่ลวก แต่ไม่ค่อยชอบไข่ลวกค่ะ
แอนกินนี่ไข่สุกให้ลูก
อันนี้อันนี้ไข่สุก
อันนี้ก่อน
อันนี้
ไข่นกกระทา10 นาทีอันนี้
มัน
เอ้ยเหมือนฟ้าใสเลย
ตัวนั้น
โอ้ยร้อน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 
แม่เดี๋ยวให้มันเย็นดี แม่เดี๋ยวขอจับหน่อยนะ
ร้อนลูก เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นไข่
นกกระทา
ร้อนนะคะ
นะ ไข่นกกระทา
โอเคนี่ไข่นกกระทา10 นาทีสุกแล้วแต่อยากดูไข่เป็ดว่ะ
อันนี้ไข่เค็ม
ไข่เค็มไข่เค็ม
ไข่เป็ด
ไข่เค็มลูกเอ้าหล่นแล้วหยิบมา
ไข่เป็ด
ตอกไปเลยค่ะ
ไข่เค็ม ไข่เค็มตอกไปเลย
ไข่เค็มน้ำแร่
ปึ๊บ
ไข่เค็มค่ะ อุ้ยน่ากินน่ะ
ไข่เป็ดไม่ใช่เหรอ อะไรไหม
เอาบอย ลองดู
แม่ไข่เค็มอร่อย
บอม บอมมา
นี่ไง
อร่อยแม่
โอ้โห
จับดิจับหน่อยนึง
ป๊อกแต่ว่า
อ้อร้อน
ร้อนไหม
ไข่อะไรอร่อยสุด
ไข่เค็มอร่อย
ร้อน
แล้วก็ตามมาด้วยไข่ต้ม
ลุงบอยบอกว่าขอตอบก็ลมมันร้อนมากของลุงบอยอ่ะ
เอาป้อนลูกคำหนึ่งสิ
บอมบอมไข่เค็มมา
ป้อนลูกคำนี้
ไข่เค็มอร่อย
เอาลองกินดิหนูมอมไหม ไม่เอาเหรอโอเคโอเค
มันร้อน
จริงมันจะมี
มาก
ซอสใส่ให้นะคะเราก็หยดไปแต่จริงๆแล้ว
อันนี้ไม่ต้อง
เราน่าจะมีข้าวสักจานหนึ่งนะคะ จริงเขาน่าจะมีข้าวขาย
อร่อยสุด
โอ้ย
ไข่เค็มอร่อยอะค่ะไข่กำลังแบบมันๆมันไม่ได้เค็มปีอร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยไข่เค็ม
อันนี้เดี๋ยวขอกิน
ไข่เค็มอร่อย
ไข่ต้มก่อนนะคะ
โอเค
ไข่ลวก
อ่ะ
ไข่ลวก5 นาที
5 นาทีเดี๋ยวดูซิมันเป็นไง
ไข่ลวก5 นาทีนะครับ5 นาที เป็นยังไงครับเป็นยังไง
น่ากินว่ะ
ร้อนไหมฮะร้อนสิครับผมรอแล้วฮะ
เออน่ากินน่ากินน่ากิน
โอ้ยเดี๋ยวรอให้เย็นก่อน
เออสดสดเลย
สมใจหรือยังครับ สมใจไหมครับ
เอาอีกเอาอีก เอาอีกไหม
สุดยอดครับ
สุดยอดครับผ่านเฉียบ
โอเค อันนี้ของบอมไข่นกกระทากี่นาทีเนี่ย
อันนี้8 นาทีนะครับทุกคนอันนี้คือ8 นาที
ไข่นกกระทาต้องกินสุกๆว่ะ
ไข่นกกระทาต้องสุกนะครับเขาบอกว่า8 นาทีคือจะสุกเลย5 นาทีคือไข่ลวกนะครับ
อันนี้ก็คือ
ถ้าไข่ไก่
สุกแล้วเพราะว่าลูกมันเล็ก
อันนี้ถ้าไข่ไก่ประมาณ15 นาทีสุกเลย10 นาทีเป็นไข่ลวกนะครับ
นี่ไงสุกแล้ว
สุกเลยนะครับนี่คือ
สุกเลยสุกเลย
สุกเลยนะครับ
สุกเลย
นี่คือสุก
เราลองมา30 วิกันไหม
30 วิน่าจะไม่สุก
น่าจะแตกคามือ
ดิบ
เอ้ยเอาถิงเลย ว่าเอาถิงเลย ไปว่างกับพื้นอ่ะบ้าหรือเปล่า
เชื้อโรคกันไม่เห็นหรอก
แกเอาอันไหม
เดี๋ยวเราจะไปแช่ขาที่บ่อน้ำพุนะครับ
อุณหภูมิ105 องศาปาโถ อุ้ยได้
เอ้ยเอาลองดูลองดูลองดู คนอื่นเขาแช่ได้ไหมผมไม่ไหวว่าผมลงไปถึงน่องมันก็สะดุ้งขึ้นมาแล้ว
ต้องลองครับ
ลองดูลองดูเราเอาแค่ ฝ่าเท้าก็ได้ เออ เฮ้ยใจเย็นครับผมเฮ้ยใจเย็นโอ้โถ
ไหนลองสิขอแตะ
เอาแตะก่อนแตะก่อนแตะก่อน เอาดิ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 ลงไปทั้งขาเลย
ได้ว่ะ
ฮะ
ร้อนนะพี่
เดี๋ยวมันต้องค่อยๆให้
เชี่ย
มันต้องแบบว่า
จริงต้มตรงนี้ก็ได้ไข่อะ
เอาค่อยๆแล้ว
อย่าซีดอย่าซีดเอาลองดู
เดี๋ยวมันจะชินไปเองพี่
เดี๋ยวชินไปแต่คุณต้องใจต้องถึงเว้ย ไม่ตรงฝ่าเท้าไม่ค่อยร้อนหรอกตรง
พระเจ้า
ตรงเนี้ยมันช่วยร้อนช่วงเนี้ย
ไอ้ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่เนี่ยตรงแถวเนี้ยคือเนื้อมันบางไง
ไอ้บอมรีบไปไหนแล้ว
มันใช่จริงเหรอเนี่ย
ร้อนเหรอพี่ตรงอื่นมีไหมอุ่นกว่านี้
โอ้ย45 ถึง 50ทุกที่ ผมไป survey หมดแล้ว เฮ้ยอึดเดียว กั้นใจกึ๊บเดียว ลองดู เออกึ๊บเดียวกึ๊บเดียว กั้นใจกึ๊บเดียวเชื่อผมดิอุ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว กึ๊บเดียวกึ๊บเดียว
น่าจะเย็นกว่า
มาเราไปดูคุณบอกตรงไหนเย็นอ่ะ
อันนี้มันมีกำแพงให้
นี่มีกำแพง ได้บ๊อบ
เฮ้ยนี่ดีกว่าบอม ใช่ ตรงนี้อุ่น
ใช่เหรออ่ะ
ใช่
เดี๋ยวลองดูสิ
ตรงนี้อุ่นกว่าจริง
ไม่ไหวเหมือนกันอ่ะ
หรือว่าเราไปโดนตรงนู้นมาร้อน
ได้อยู่
ได้ อันนั้นน่ะน่าจะเป็นแบบว่าเลเวล
อ๋อ เอางี้ไหมเราลอง
ตรงนั้นน่าจะอุ่นกว่าอีกฝั่งนู้น
เราลองไปตรงที่ต้มไข่กันไหม
ไม่เอา
เราลองไปตรงที่แช่ที่ต้มไข่กันไหม
แต่ก็ร้อนนะพี่ไม่ใช่ไม่ร้อนเลย
ร้อนดิ
แต่ได้อยู่แต่เขาต้องเอาขึ้นเอาลงบ้าง
เอาปลายนิ้วขึ้นได้ไหมอย่างเงี้ยเพราะว่ามันร้อนแถวนี้มากเลย เอาแค่นี้พอ เนี่ยครับเพราะถ้าใครจะมานะครับนี่คือเอาปลายนิ้วขึ้น
อันนี้แดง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 นี่พองนะครับ นี่คือพองนะครับ
บอกแล้วครับ
เพื่อสุขภาพจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
เราลองไปข้างหน้าไหมตรงเนี้ยหน้าสุดอะ
โอ้โหตรงนี้ยังเกือบตายครับไปข้างหน้าตายแน่นอน
เฮ้ยแต่ผมเห็นคนป้าๆเขาอะเขาลงไปเขาไม่อะไรนะเขาซวบลงมาทีเดียวเลยนะ ป้าๆเขาอะ
ผมว่าผิวหนังเขาน่าจะแบบว่าหลายปีมาแล้ว ดูสิครับคุณขออนุญาตนะฮะ
อันนี้
ไม่นี่นะไม่นะดูคุณดู
แดง
อันนี้พองนะครับทุกคน
ถึงขนาดอมชมพูฮะ เขาให้แช่กี่นาที
โอ้ยคุณแช่2 วันเลยก็ได้
ลุกมาอีกทีนี่คือแบบว่าเหลือแต่กระดูกโผล่ขึ้นมาป่ะ
กลัวลุกขึ้นมาแล้วพอง เดินไม่ได้เลย
มือยังร้อนอ่ะ
ร้อนนะผมว่ามันร้อนนะ
ไม่คือถ้าเราทนตรงนี้ได้ใช่ไหมแถวนู้นอ่ะผมว่าสบาย
เราลองไปสุดด้วยปะล่ะ
ไปตรงนั้นอยู่
ตรงนี้อุ่นจริง
อุ่นเลยพี่ได้เลย
อันนี้อุ้ยนี่น้ำเย็น
นี่น้ำเย็นเลยพี่
ใช่เหรอ
จริง ได้
มันก็ร้อนๆอยู่นะบอม
ไม่ลองคือป๊อกต้องแช่อย่างนี้เอางี้ก่อนเอาแค่นี้อย่าเอาไปนิ้วลงแค่นี้ก่อน ให้ร่างกายมันปรับอุณหภูมิก่อน ตีชมพูเลยพี่
เฮ้ยมันก็ร้อนนะ
มันไม่ใช่ก็ร้อนหรอกมันร้อนอะ
มันก็ร้อนแล้วเนี่ย
อันนี้
มันก็ร้อนมากแล้ว
ไข่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยมันก็ร้อนนะเนี่ย
ตรงนู้นเขาแช่กันแบบชิลมากเลยนะ
ทำไมเขาแช่กันได้วะ
ลองไปตรงนู้นดู
ติด
ผมว่าเย็นเลยแหละเพราะว่ามันข้ามฝั่ง
ตีนแดง
ผมว่าเขาคงจะแช่แค่ประมาณ10-15 นาทีนะ
เขาก็ขึ้นเขาไม่ได้แช่ตลอดแช่แล้วเขาก็ขึ้น
มันน้ำร้อนมาจากตรงไหนวะ
มันคือน้ำร้อนที่มาจากใต้โลก เป็นธารน้ำที่ผ่าน ดินร้อนของลาวาขึ้นมา
ลาวาเลยเหรอ
ใช่พอน้ำมันเกิด อุณหภูมิมันสูงใช่ไหมมันก็จะระเหิดขึ้นมา
อันนี้คือสาระ
มันก็ต้อง มันจะมีแรงดันสูง
เออ
ก็มา
มันก็จะหารูออก
เออ
จะไปรูออกตรงรูตรงนั้นแหละที่เราเอาไปเมื่อกี้ที่ต้มไข่
ถ้าแบบเอาไร้สาระปะ
แต่ตรงเนี้ย
เอาแบบไร้สาระป่ะพี่
ผมว่า
อ่ะ
เขาต้มครับข้างหน้านี่เขาต้มครับพี่
อย่าไปถ่ายตรงนั้นสิ <laughs> มีบ่อต้มอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่นะล้อเล่นนะ
ล้อเล่นนะครับ
ดูดิดูป้าเขาดิป้าเขาแบบ
คุณว่าเราหนาเหรอ
ดูป้าเขาดิป้าแบบชิลมากเลยดูดิ ป้าเขาชิลมากเลย
เราไปลองฝั่งนู้นไหม
เดี๋ยวไปเอากระเป๋ากันดีกว่า
เพื่อลดอุณหภูมิตัวเอง
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่ดู
วันนี้ น้ำเย็นเลยอ่ะ
น้ำเย็นนะ
ใช่
น้ำเย็นเลยอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะลดอุณหภูมิตั้งแต่ตรงที่มันคันกั้นน้ำตรงนั้น
เย็นเลย
สบาย
เรามาเจอแบบ
ลองดูลองดูลองดู
อันนี้แบบเบสิก
เออนี่พอได้อยู่
โอ้แต่รู้สึกแสบรู้สึกแสบช่วงนี้อยู่เลย
รู้สึกแสบทุกตรงเลย แสบทุกตรงเลยอ่ะ
ก็ผมบอกแล้ว
อันนี้สบายอันนี้เด็กแช่ได้ผู้หญิงแช่ได้ แต่ตรงนู้นอ่ะ ผมว่าจะเป็น เลเวลเกือบตันละถึงไปแช่ตรงนั้น
ดูหน้าแต่ละคนที่อู้อาอู้อาอยู่ตรงนั้นโอ้โห
ก็แทนที่จะมาลองแถวนี้ก่อนนะแบบว่าซึมซับน้ำไปเรื่อยๆร้อนขึ้นไปเรื่อยๆโถแล้วก็พาไปแบบ เลเวล100เลย แล้วคุณบอกว่าผมไม่ไหว เนี่ยอันเนี้ยขนาด ที่ตะไคร่มันเกิดขึ้นแสดงว่าอุณหภูมิน่าจะ ก็ร้อนอุ่น
อุ่นไม่ถึงกับร้อนมาก
จุ่มก็อุ่น
แต่ก็โอเคนะ
ชอบใจว่ะ
ลองดูดิ
รู้สึกว่า มันเหมือนอะไรมันลอกออกไปหนังเราหรือเปล่า
ขนหรือเปล่า ขนหรือ
ไอ้ที่รูปแบบลื่นๆนี่คือไม่ใช่นะหนัง หลุดออกไป ไอ้ฝั่งนี้หนืดแต่นี้นี่ลื่นเลย มันจะเป็นพอน้ำแร่ ไปแม่กำปองกันไหม
ไปดี
ป่ะเราไปดีกว่าป่ะ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ไป ชมบรรยากาศกันแล้วนะคะ ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็เมื่อกี้เราได้ไปดูวิธีการต้มไข่กันแล้วนะคะ ว่าแต่ละแบบนะคะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้มีการไปนั่งแช่เท้ากันแล้วนะคะ ว่าอุณหภูมิน้ำเป็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ น้ำพุร้อนสันกำแพงยังไงวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวตามกันเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ